ท่านพระโยคาวจรทั้งหลาย สำหรับในตอนนี้ ก็เป็นการจบอุทุมบริกาสูตรแล้ว หวังว่าบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย และญาติโยมพุทธบริษัท คงจะประพฤติปฏิบัติตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอุทุมบริกาสูตรครบถ้วน ทั้งนี้ก็เพราะว่า หลักสูตรที่มีความสำคัญก็คือในอุทุมบริกาสูตร การปฏิบัติเข้าถึงมรรคเข้าถึงผลต้องปฏิบัติตามนั้น สิ่งใดที่องค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสว่าอันนี้ไม่ควรสิ่งนี้เป็นอุปกิเลส ก็ขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทและบรรดาภิกษุสมณเณรทั้งหลายจงละสิ่งนั้น เพราะว่าถ้ามีการฝ่าฝืน ก็หมายความว่าเราคัดค้านคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุยกันนานเกินไปลืมไปบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก บางทีท่านจะได้ยินเสียงกระแรมเอ็มไอ ทั้งทั้งที่ปากไปไกลไมโครโฟนแล้วก็ตาม ได้โปรดทราบว่าความป่วยไข้ไม่สบายยังทรงอยู่ และอาการก็ยังมีอยู่มากแต่ก็ไม่เป็นไร เพื่อพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า และก็เพื่อความดีของบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลายผมพร้อมจะทำ แต่ก็ทำตามความสามารถ แต่การพระธรรมคำสั่งสอนนี่เอามาจากองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถ ขอเตือนย้ำอีกครั้งหนึ่ง ว่าความดีขั้นสะเก็ด ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ก็ดี ความดีขั้นเปลือกก็ดี ทั้งสองรายการนี้ถ้ารวมกันเข้าแล้ว เป็นกำลังใจที่ทรงฌานโลกีได้เป็นอย่างดียิ่ง ฉะนั้นขอบรรดาภิกษุสามเณรและญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิง ให้ทรงอารมณ์นั้นไปเป็นปกติ สิ่งใดที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าไม่ควรและควรละต้องละทันทีอย่าปฏิบัติ สิ่งใดที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค ทรงตรัสว่าดีทำสิ่งนั้น และก็ทรงอารมณ์อย่างนั้นไม่เป็นปกติ กำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทจะทรงฌานโลกีได้ครบถ้วน นั่นก็หมายความว่าญาณต่างๆที่ท่านได้ไปแล้วในการฝึกมโนยิทธิ จะมีผลสมบูรณ์แบบ นั่นก็คือจะใช้เมื่อไรก็ได้ สภาพความแจ่มใสจะปรากฏ มาวันนี้ก็มาพูดถึงการปฏิบัติโดยตรง ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส แต่ว่าทุกท่านจงอย่าลืมบารมีสิบ บารมีสิบวันนี้จะขอพูดแต่ชื่อ คือหนึ่งทานบารมี สองศีลบารมี สามเนกขมะบารมี สี่ปัญญาบารมี ห้าวิริยะบารมี หกขันติบารมี เจ็ดสัจจะบารมี แปดอธิษฐานบารมี เก้าเมตตาบารมี สิบอุเบกขาบารมี คำว่าบารมีนี่ท่านแปลว่าเต็ม แต่ว่าในตอนหนึ่งพระพุทธเจ้าต้องทรงตรัสว่าต้องทำกำลังใจให้เต็ม คือจิตของเราพร้อมในการให้ทาน พร้อมในการทรงศีล พร้อมในการกำจัดนิวรณ์ พร้อมในการใช้ปัญญาในทางที่ถูกที่ต้อง พร้อมในการที่มีความเพียรฟันฝ่าอุปสรรค พร้อมในการอดกลั้นและอดทน พร้อมจะทรงไว้ซึ่งสัจจะความจริงที่ตั้งใจไว้ พร้อมที่ทรงกำลังใจอย่างในไม่ท้อถอย และก็พร้อมในการเมตตาบารมีคือสงเคราะห์เสมอรักเสมอไม่เกลียดไม่เป็นศัตรูกัน พร้อมในการวางเฉยด้วยประการทั้งปวงและด้านของความชั่ว ก็รวมความว่าบารมีสิบรายการนี้ทุกท่านต้องทำให้ครบถ้วนทุกอย่าง และนี่มาว่ากันถึงสัญญาที่เราจะต้องละ ก็ได้แก่หนึ่งสกายทิฏฐิ ที่มีความเห็นว่าร่างกายของเราจะไม่ตาย หรือว่าร่างกายของเราเต็มไปด้วยความสะอาด เรามีในร่างกายร่างกายมีในเราอย่างนี้เป็นต้น อารมณ์นี้ต้องละ และรายการที่สอง ความสงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สามการไม่ปฏิบัติศีลจริงจัง รูปคำศีลคือสักแต่ว่าสมาทาน นี่ก็สี่กามฉันทะความพอใจในกามคุณ ห้าปฏิฆะอารมณ์ที่มีความหงุดหงิดไม่ชอบใจอยู่เสมอ หกรูปราคะการหลงไหลใฝ่ฝันในรูปฌานเกินไป เจ็ดอรูปราคะการฟงฝงหลงไหลใฝ่ฝันในอรูปฌานเกินไป แปดมานะการถือตัวถือตน เก้าอุทธัจจะปล่อยอารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านไม่ทรงใจไว้ตามปกติที่ต้องการ คือจิตใจไม่เป็นเอกคตารมณ์ สิบอวิชชาคือความคิดพลาด ทั้งหมดนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถกล่าวว่าถ้าทำลายได้ ตัดออกจากใจได้เราก็จะถึงนิพพาน ตอนนี้ขอไม่อธิบาย แต่ตอนนี้ก็เป็นตอนที่เราเข้าถึงการปฏิบัติเพื่อมรรคเพื่อผล ถ้ามีใครเขาถามว่าการปฏิบัติของท่านทุกคน มีมรรคผลสมบูรณ์แบบแล้วหรือ นั่นก็หมายความว่าท่านเป็นพระโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์แล้วหรือ ก็ต้องตอบว่าเวลานี้ยังศึกษาอยู่ จะได้หรือไม่ได้จะถึงหรือไม่ถึงไม่สำคัญ เป็นอันว่าเราพยายามทำเพื่อความดีของเราเท่านั้นพอแล้วก็จงอย่ามีการท้อถอยคิดว่ามรรคผลนิพพานจะไม่มีสำหรับเรา เพราะว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าการบำเพ็ญบารมีเนี่ยต้องใช้เวลามาก แม้แต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเองก็ต้องใช้เวลาถึงสี่อสงไขยกับแสนกัป ท่านพระอัครสาวกทั้งสองต้องใช้เวลาถึงสองอสงไขยกับแสนกัป บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายทั้งหมดที่เป็นพระอรหันต์ต้องใช้เวลาถึงหนึ่งอสงไขยกับแสนกัป สำหรับเราถ้าไม่ได้ชาตินี้ชาติหน้าก็ได้ อย่างน้อยที่สุดเราก็เป็นผู้มีความดีตามสมควรตามกำลัง อันนี้ควรจะเป็นที่น่าภูมิใจ ก่อนที่ท่านจะปฏิบัติอะไรทั้งหมด ขอเอาให้นำเอาความดีที่องค์สมเด็จพระบรมสุคต ได้บรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณเอามาใช้เป็นประจำใจ คือต้องใช้เป็นประจำจริงๆนะครับ ลืมตาขึ้นมามีความรู้สึกตามนั้น ถ้าทำได้อย่างนี้ทุกท่านความหวังของทุกท่านมีผลแน่นอน สิ่งที่องค์สมเด็จพระชินวรได้บรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณก็คืออริยสัจ อริยสัจนี่มีสี่อย่างข้อที่หนึ่งเรียกว่าทุกข์ ข้อที่สองเรียกว่าสมุทัย ข้อที่สามเรียกว่านิโรธะหรือนิโรธ ข้อที่สี่เรียกว่ามรรค อริยสัจที่เราจะเข้าต้องเข้าถึงกันจริงๆก็คือทุกข์ อันดับแรกต้องใช้ปัญญาบารมี บารมีสิบที่เรามีไว้เนี่ยต้องใช้ปัญญาบารมีเข้าช่วย เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่ใช้บารมีปัญญาบารมีเข้าช่วยเราก็จะไม่เห็นทุกข์ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าความทุกข์มีจริง แต่บุคคลทั้งชายทั้งหญิงทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ภิกษุสามเณร ที่เห็นทุกข์มีน้อยเต็มที ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเกิดมาแล้วมันชินในทุกข์ คำว่าทุกข์นี่แปลว่าจำจะต้องทน สิ่งใดที่ก็ตามที่เราต้องทนสิ่งนั้นเรียกว่าทุกข์ ประการแรกความหิว ความหิวเป็นอาการเสียดแทงอย่างยิ่ง เมื่อความหิวขึ้นมาก็มีอารมณ์ฝืน คือจิตมีสุข ถ้าหิวขึ้นมาเมื่อไรความทุกข์มาเกิดความต้องการมีขึ้น ถ้าเราไม่ได้กินอาหารตามความต้องการ ความทุกข์กระสับกระส่ายอาการเสียดแทงจะปรากฏตลอดเวลา ฉะนั้นท่านทั้งหลายจงทราบว่าความหิวนี่มันเป็นทุกข์ ในเมื่อความหิวเป็นทุกข์เราที่จะพยายามกำจัดทุกข์ให้หมดไป หรือว่าทำทุกข์ให้สลายตัว เราจะทำยังไง เราก็ต้องกิน อาการที่เรากินเนี่ยเรากินซะจนชินจะไม่รู้สึกว่ากินเป็นทุกข์ ขณะที่เรากินมันก็มีทุกข์ เราจะกินอะไร ร่างกายต้องการอาหารประเภทไหน จิตใจอยากจะได้รสประเภทไหน ถ้าสิ่งนั้นไม่มีตามความประสงค์อารมณ์ใจก็ไม่สบาย ในเมื่อไม่มีอาหารอย่างนั้นสนองตามความต้องการ มันมีอาหารอีกอย่างหนึ่งกินอิ่มเหมือนกันแต่ไม่ชอบใจเรา กำลังใจที่เรากินเข้าไปกำลังใจมันก็เป็นทุกข์ เพราะความอยากบังคับให้ทุกข์ ก็คิดว่าถ้าเรากินอย่างนั้นกินอย่างนี้มันจะดีกว่านี้ และการกินวันนั้นก็ต้องกินไปอย่างการอาการแรงแค้นคือจำใจกินนี่อาการของความทุกข์ ทีนี้ต้องพูดต่อไปว่าก่อนที่เราจะได้กิน อาหารทุกประเภทที่เราจะมีบริโภค ขอท่านทั้งหลายโปรดทราบว่าเราได้มาด้วยความสุขและความทุกข์ ถ้าเป็นข้าราชการถ้าเป็นลูกจ้าง ก็ยังดีมาก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะได้เงินแน่นอนตามเวลา ถ้าเราเป็นคนไม่เลว ข้าราชการหนึ่งเดือนเขาจ่าย ลูกจ้างบางรายเขาจ่ายประจำวัน บางรายเจ็ดวันจ่ายครั้งหนึ่งบางราย ห้าครึ่งเดือนจ่ายครั้งหนึ่งอย่างนี้ก็มี ขณะใดที่เรารับเงินเดือนรับผลประโยชน์ในการปฏิบัติ ขณะนั้นกำลังใจของเราเป็นสุข เพราะว่ามีผลแน่นอนตามที่เราต้องการ แต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ลองใช้ปัญญาคิดสักนิดหนึ่ง ว่าก่อนที่เราจะได้รับเงินรับทองได้รับค่าจ้างนั้น เราทำงานมาด้วยความสุขด้วยความทุกข์ เวลาเช้าแทนที่มีเวลาพักผ่อนต้องออกจากบ้านแต่เช้า การออกเดินทางไปจากบ้านเป็นอาการของความสุขและความทุกข์ ต้องมีความเหน็ดเหนื่อยนั่งเบียดเสียดเยียดยัดเยียดไปในรถประจำทาง และการอย่างนั้นเป็นอาการเคร่งเครียดมันก็เป็นอาการของความทุกข์ และหากว่าเรานั่งรถประจำทางไป เราจะไปได้ฟรีๆเห็นจะเป็นไปไม่ได้ เราจะต้องจ่ายเงินเงินที่เราได้มานั้นได้มาด้วยความสุขและความทุกข์ เราได้มาหวังจะบำรุงความสุข แต่ถ้าว่าเราก็ต้องทุกข์เพราะจ่ายไปอีก สำหรับท่านที่ไม่ใช่ข้าราชการไม่ใช่ลูกจ้างมีรายได้ที่ไม่แน่นอน ต้องครุ่นคิดอยู่เสมอว่าวันนี้ได้แล้วพรุ่งนี้จะได้หรือไม่ เรามีรายจ่ายเท่าไหร่เรามีรายรับเท่าไหร่ ถ้ารายรับกับรายจ่ายมันไม่สมดุลกันเราก็เป็นทุกข์หนัก ถ้ามีรายรับรายจ่ายสมดุลกันเราก็ทุกข์เพราะการหา ก็รวมความว่าสิ่งที่เราจะทรงชีวิตอยู่ได้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ทั้งหมด ถ้าจะว่ากันถึงความทุกข์จริงๆคนเราที่เดินไปเดินมา ต้องแสวงหามรรคผล ไปจ่ายตลาดเพื่อนำบริโภคบ้าง ไปทำงานเพื่อหวังจะได้ทรัพย์สมบัติมาบ้างได้เงินทองมาบ้าง อาการทั้งหมดนี้เป็นอาการของความทุกข์ ก็เห็นจะไม่บอกกันต้องไม่ต้องบอกรายละเอียดนะเพราะคนมีปัญญา อันนี้ทุกข์นอกจากนี้มันยังมีอยู่อีก ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าปิยโตชายติโสโกปิยโตชายติพยัง พระพุทธเจ้ากล่าวว่าความเศร้าโศกเสียใจเป็นเหตุแห่งความทุกข์ และความรัก ก็เกิดมาจากความทุกข์ ที่ไหนมีรักที่นั่นมีทุกข์ ที่ไหนมีความเศร้าโศกเสียใจที่นั่นมีทุกข์ หากว่าท่านพุทธบริษัทจะลองคิดสักนิดหนึ่ง เอาเฉพาะทุกข์ในการแสวงหาคู่ครอง แค่คนจำนวนมาก ที่เราไม่ประสงค์เราไม่มีความรักเราไม่มีความปรารถนาในการเป็นคู่ครอง เขาจะไปไหนเขาจะมาไหนเขาจะอยู่เป็นสุขหรืออยู่เป็นทุกข์ จะมีกินมากมีกินน้อย ยังไงยังไงเราก็ไม่เคยสนใจ เราไม่เคยเอาจิตเข้าไปสัมผัสเราไม่เคยห่วงใย แต่ถ้าว่าถ้าความรักมันเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่กำลังใจก็เริ่มเป็นทุกข์ เป็นทุกข์อันดับแรกว่าเรารักเขานี่เขาจะรักเราหรือเปล่ามันก็เริ่มทุกข์แล้ว ต่อมาถ้าตกลงกันได้ในระหว่างความรัก ความทุกข์ก็ยังมีขึ้นมาอีกว่าความรักที่เรามีกันนั้นจะสมหวังไหม และยังต่อไปที่จะต้องทุกข์คือความระแวงสงสัยซึ่งกันและกันย่อมเกิดมีขึ้น ถ้าคนรักของเราไปคุยกับใคร ซึ่งเป็นเพศตรงข้าม คนรักของเราท่องเที่ยวเดินไปกับใครซึ่งเป็นเพศตรงข้าม คนรักของเราไปนอนค้างที่ไหนกับเพศกับเพศตรงข้ามกำลังใจเราก็เริ่มเป็นทุกข์ ที่ต้องฆ่ากันตายทุกข์เลยไปเพราะว่าเหตุนี้เป็นสำคัญ นี่ว่ากันถึงทุกข์ไปนอกถ้าเราใช้ปัญญากันจริงๆเราจะเห็นว่าคนทั้งโลกไม่มีใครเป็นสุข ไอ้ที่ทุกอย่างนี้มันมาจากไหนบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายและภิกษุสมณเณร ทุกอย่างนี้จริงๆมันมาจากกาย และกายมาจากไหนกายมาจากความเกิด เราไม่เกิดมาเป็นคนสิอย่าง ความจริงเกิดเป็นสัตว์ก็ทุกข์ แต่นี่สภาวะความเกิดเป็นสัตว์เราก็ไม่ทราบชัดนัก เราก็ไม่คิดอย่างคนคน ที่กล่าวมาแล้วมันทุกข์ทั้งหมดตอนนี้มาว่ากันถึงตัวเราโดยเฉพาะ ทุกข์จริงๆมันอยู่ที่ตัวเรา นับตั้งแต่วันเกิดมาจากคลอดจากคลอดจากครรภ์มารดานะเราเคยมีความสุขจริงๆบ้างไหม นั่งนึกดู ถ้าย้อนรอยถอยหลังก็ไปอีกทีว่าการที่อยู่ในครรภ์มารดานะเรามีความสุขด้วยความทุกข์ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ในการอยู่เวลาที่อยู่ในครรภ์มารดาบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายอาจจะจำไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าจำไม่ได้อาตมายังนึกออก ว่าการเข้าสู่ครรภ์มารดาในความจริง ในระยะแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าเป็นครรภ์มารดา ลองถอยหลังด้วยกำลังของฌานที่เรียกกันว่า อาตีตังทยาน อาตีตังทยานของเรานี่บรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟัง ในวัดนี้ถือว่าทุกคนได้หมดแล้ว เพราะว่าครูบาอาจารย์ฝึกให้หมดก่อนที่จะเข้ามาบวชเนี่ยเขาก็บังคับ ต้องถือว่าเป็นเกณฑ์บังคับ ให้ปฏิบัติให้ได้มโนมยิทธิ และเขาก็แนะนำในเรื่องญาณแปดประการคือหนึ่งทิพยคุญาณ สองจุตูปปาติญาณ สามเจโตปริยญาณ สี่ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ห้าอตีตังสีญาณ หกอนาคตังสีญาณ เจ็ดปัจจุปนังสีญาณและแปดยถากโมตายาน ญาณทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้ทุกคนก่อนที่จะบวชยืนยันว่าได้แน่นอนแล้ว เมื่อยืนยันว่าได้แน่นอนแล้วเขาจึงให้บวช แต่ถ้าบวชเข้ามาแล้วถ้าลืมใช้หรือสลายตัวไป ก็เป็นที่น่าเสียใจที่ทุกคนจะต้องเป็นเหยื่อของอบายภูมิ ก็รวมความว่าถือว่าทุกท่านได้แล้วก็ลองลองใช้อตีตังสญาณ ไม่ใช่ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ปุพเพนิวาสานุสติญาณนี่เป็นการระลึกชาติ ชาติที่แล้วมา แต่อตีตังสญาณนี่เป็นการลึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้ว ในขณะที่เราจุติมาจากจุดใดจุดหนึ่ง หวังว่าทุกคนฟังแล้วคงจะรู้สึกตัวเรารู้ตัวแล้ว ว่าก่อนจะเกิดท่านมาจากไหน อันนี้ก็ควรจะถอยหลังไปอีกนิดหนึ่ง ว่าก่อนจะเกิดนี่ท่านตั้งใจมาเพื่ออะไร จะปฏิบัติอะไรจะทำอะไรให้ได้ ความตั้งใจเดิมของท่านมียังไง ถอยหลังก็ไปคนจะรู้ หลังจากมาตัดสินใจหมดวาระในการเป็นคนเป็นเทวดาหรือพรหมที่ต้องลงมาเกิด ขณะที่เข้าในครรภ์มารดาเนี่ยเรามีความรู้สึกไหมว่าที่นี่คือครรภ์มารดา เนื้อแท้จริงๆเราไม่มีความรู้สึกตามนั้น ตัดสินใจว่าจะมาเกิดที่ตรงนั้นแหละ แต่เวลาเข้าไปอยู่จริงๆไม่รู้สึกว่าเป็นครรภ์มารดา ถ้ารู้สึกว่าเป็นครรภ์มารดาจริงๆนี่ก็ทนไม่ไหว เพราะว่าอะไรใน ในช่วงแห่งมดลูกที่เราเข้าไปอาศัยอยู่ มันเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเต็มไปหมดในช่วงในช่วงท้องของมารดา แต่ที่เรานอนอยู่บนเบาะเบาะนั่นก็คือเป็นเบาะที่เต็มไปด้วยเลือดมีผิวบางๆมีความนุ่ม ที่เขาเรียกว่ารับรองไข่ ถ้ายังไม่มีเด็กเกิดไม่มีไข่เป็นเครื่องรองรับไม่เครื่องไม่มีไข่เป็นเครื่องวางบนนั้น พอถึงปลายเดือน เบาะตัวนั้นก็จะสลายตัวแตกออก เลือดก็จะหลั่งไหลออกมาที่เรียกกันว่าประจำเดือนหรือฤดูของมารดา เราก็ลองหลับตาคิดถึงอดีตที่ผ่านมา ว่าการเข้าไปนอนในนั้นเรานอนจมอยู่ในกองเลือด นั้นนอนอยู่ในท้องของมารดาในท้องของมารดานั้นมันมีอะไรบ้าง ลองคิดดู และความรู้สึกในเวลานั้น ความรู้สึกในเวลานั้นจริงๆอารมณ์เดิมยังทรงอยู่มาก ถ้าเราเป็นเทวดาหรือเป็นพรหมมาเราจะมีความรู้สึกในสภาวะเดิม อารมณ์ยังมีความสุขยังเห็นเพื่อนเก่าๆแต่เพราะร่างกายมันโตของเรามันโตขึ้นมาทีละน้อยละน้อย ต่อมารังมดลูกของมารดามันจะเริ่มเล็ก แต่ความจริงรังมดลูกไม่เล็ก แต่ตัวเรามันโตขึ้นมาเกินสถานที่ จะเหยียดมือจะเหยียดเท้าก็ไม่ได้ ต้องชันเข่าคุดคู้มือก็ต้องงอ จะเหยียดมือเหยียดเท้าไม่ได้อาการอย่างนี้ต้องทนทรมานมาเป็นเดือน ท่านทั้งหลายก็ลองพิจารณาดูว่าการต้องทนแบบนั้นมันเป็นอาการของความสุขและความทุกข์ ถ้าท่านคิดด้วยปัญญาไม่ออก ท่านก็ลองนั่งชันเข่า เอามือรัดเข่าเข้าไว้ หรือเอามือวางเคียงเข่าเข้าไว้ ให้ไม่ขยับเนื้อไม่ขยับตัวไม่ไปไหนลองทำอยู่แค่สักสองสามชั่วโมง ไม่ต้องเป็นวันไม่ต้องเป็นเดือนอาการนั้นเป็นอาการของความสุขและความทุกข์ หากว่าท่านมีสติไม่เผลอเกินไปท่านก็จะทราบ ว่านั่นคืออาการของความทุกข์แน่นอน นี่แหละบรรดาท่านสาวกขององค์สมเด็จพระชินวร ที่เป็นภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกา ซึ่งทุกท่านได้นามว่าพระโยคาวจร คือเป็นผู้มีความประพฤติในด้านของความดีหวังมรรคผล จงทราบว่าองค์สมเด็จพระทศพล แนะนำให้เรารู้จักความทุกข์ ทีนี้ความทุกข์ประเภทนี้ปัญญาของเรามีอยู่แล้ว แต่ว่าปัญหามีว่าเราจะใช้ปัญญาของเราให้เป็นประโยชน์ไหม เรายังจะมัวเมาอยู่ในร่างกายคิดว่าร่างกายเป็นสุขคิดว่าร่างกายมันดีอย่างนั้นหรือ ถ้าคิดอย่างนี้เราก็ยังเป็นเหยื่อของวัฏฏะ คือเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะอยู่ตลอดเวลา แล้วสิ่งที่เราจะรับสนองผลที่รับรับเข้ามานั่นก็คือความทุกข์ เราจะไม่พบกับความสุขตลอดการที่ทรงชีวิตอยู่ อรบรรดาท่านสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครู เวลานี้ปรากฏว่าหมดเวลาเสียแล้วก็ต้องหยุดก่อน คอยเวลาต่อไปในวันข้างหน้าสำหรับวันนี้ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี